สวัสดีครับสู่ช่องบ่าวถินนะครับ ตอนนี้ก็ขายกับข้าวนะครับ ช่วง เช้าวันพุธนะครับ ตอนนี้ นะครับ
เรนสามล้อเข้ามาวัน
โอเคนะครับกับข้าวก็มีขนมก็ยังมีครับวันนี้อาจารย์ น้อยเจ้าของไปเอาย่างน้ำมันนะ
ยังยังไม่เอาไปเอา
เออมันแล้วว่าคุ้มไม่เฮาใส่ เฮาก็ใส่ให้ตั้งแต่เช้าพุ่นเลย
ใส่โลดคอยให้ใส่แต่ตีห้าก็ใส่แล้ว
ใส่โลดแล้ว ไม่อย่างนั้นเฮาก็ย่านคนอื่นไป
ปลาแห้งเช้าบอก
สาวทุกอันค่ะ
ลากเอาก่อน
ลักเอาแล้วจะกระเทนคอย
ฮะ
ว่าชีออกไปเอาตอนเช้า
คำว่าลากในเฮาสิเห็นอยู่บ่ถ้าเฮาเห็นเฮาก็บอกว่าลากเลย
เจ้าก็ติดกล้องวงจรปิดกว่า
จ้ากระติดอยู่มันหาโตบ่เห็นเนี่ยบัดนี้
ฮะ เห็น
บ่แม่นคนแถวบ้านเฮาเฮ็ดได้ซะ
ผัวเขายังบอกว่า
โอ้โห
ที่ออกไปเอาว่าชีให้มันออกไปเอา
จ้า
จากบาสในบอสมัน
สิบห้าบาทจ้า
สาวตัวเนี้ยเขาตัวน้นสิบห้า
เอาตัวน้อยดีกว่า
อืม
เออน้อยตัวนี้นี่
อืม
เอาใส่ถุงให้แน่
เสือเฮานี่เออ
เอามือ
เสื้อเฮานี่
ต้ม ต้มต้ม
สวยขนาดไหน
สิบห้าบาทสวยๆ
สวยคือตะถินนะตะถินเป็นคนซื้อมา
จ้าเอ้ยสวยหมดเลย
สาม ห้า
ไอแหงมันสีอิ่มแล้วถ้าว่าสวยขึ้นแต่ถิ่นมันไปแหงอมยิ้มเลยฮะ
อิ่มเลยค่ะ ถ้าว่าสวยคือป้าบอลมันก็บ่สวยนะ
ขวดละ อันนี้จักตัวเหร
สี่
สี่ซาวอันนี้จักอันเนี่ย
สอง
สองสี่หก
สี่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบพอดีเหร
เจ็ดสิบทอนสามสิบ ไปแห้งไปแห้ง
ครับ สวยๆ เออ
น้องเอ๋ยอย่าไปทำหกนะลูก ทำแบบนี้แล้วก็เป่าสิ
นี่ครับ ลุงเอาไป ถุงใหญ่เดี๋ยวใส่ได้อยู่บ่เหร โอเคครับครับ
ไปแห้งนะไปแห้ง
เออหาเลือกอีกก็ได้เด้อ
ถ้าหมดโควิดนะเขาอย่าซื้อ
จับหน่วยอันนี้
สามตัว
หึ
ใหญ่สำนี่นี่มันไม่
เท่าไหร่เอาจะบาทสาวหกหกหก
แม่ผัด
หกหน่วยสาวเฮ้ย ไข่ก็หกหน่วยสาวนะครับ ไข่ก็ใหญ่ใหญ่ อีกหนึ่ง
ไม่อย่าง
เจ็ด
อ๋อ
สอง
โอเค
สี่ร้อยห้าสิบ
โอเคครับขอบคุณครับ
ตั้งเฉยๆกับไข่ไปรู้เจ้าของ สามโอ้เอาไปพูดผม
ไปมัดจะเป็นไปกลางทางเลย โอเค
นะคนนี่เด้
เออพูน
โอ้ย
โอเคตอนนี้ก็ขายกับข้าวครับ
มันวุ่นวายนำคนไม่ค่านี่แล้วนี่
อืม มัน เขาก็จะให้
บ่แม่นว่าบ่อยากกำเฮือ
น้ำมันขวดละซาวบาทซาวบาทเด้อฟ้าวเอาเด้อสิเมิดละได้ ตอนนี้อ้าวอ้าวตอนนี้รอบสายนะครับ
ตัวเองมาคุยน้ำดาว ตัวเองมักร้ายแบบใด
เอาก็ได้เกะ
บ้า
เอานางแบงฮะนี่สองห่อ
เอาลูกชิ้นแม่สิฮะ อันนั้นเอ้ยลงแม่ไปเอา
เอาสองบาทแล้ว
เอาเฮถังเพ
พ่อ ก็ ไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆไปเรื่อย
อันนี้น้ำมันสองขวด
ๆฮะ เอาแล้วบ่ เอาน้ำมันน้ำมัน
เอาช้างมันเนี่ย
โอ้ยเต็มโต๊ะอยู่นะขม ป่ากะมี่อ่ะ
พยานดูค่อยบอกกิน
โค้งมื้อนี้ป้าสิไปอีกแล้วนะ
อันนั้นน้ำบอล
เออ
สี่สิบบาท
ไอ้ช้าง
เออสี่สิบบาท
ใครจะสั่งก็สั่ง
อันนี้น่าเป็นห้าสิบอ่ะโอเค
Oppo เอ ห้า สาม
โอเค
เอาอย่างก็
Oppo เอ ห้า สาม
Oppo เอ ห้าสามไปซื้อเอาเองเลย
เอาเมื่อเฮือนได้
Oppo เอ ห้าสาม
หาลาย
หอหอยบอล A พอเลยนะ S
เอสิบสองหรือเอ
จากบาทบัดนี้
อันละห้าบาทอันนั้นสิบบาท เอามันครบเศร้า
อันใดที่ครบเนี่ยบ่มีอันละห้าอีกน้ำเต้าหู้กับเบิดแดกกระท้อนบัดนี้
เอาไปตุ้มให้มันเป็นบ้าน
นั่นตัวเบอร์เลยวะ
อ้าวครบบ่ต้องทอน
เออขอบคุณค่ะแบบนี้จะคือ
แท้ที่แหละเฮ้อห้าวการถ้าเอาแต่น้ำห้าวถ้าได้เฮ้อห้าวเป็นคนเสียสละตลอด
ขายแบบเดียวฮะของค่อยบ่ได้สลึงเดียวของค่อย
เป็นเพอ
พูนคนห้องอ่ะ
ห้องเซิร์ฟเวอร์
เอิงเอ้ยนั่งอยู่เนี่ย
คือมีแบกเฮอเออเออได้อันเออก็ได้หรือ ครับขอบคุณครับ
ข่อยกะลายกระลูก
ก็ยังได้ลายกระดูกหมูยัง
ฟ้าเดียวอย่างฟ้า อันนี้ขายกับข้าวนะครับตอนนี้คนก็
ของค่อยค่ะมันเส้นน้อย
เออ อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
โอ้ก็สวยสวยอยู่เฮ้ยสวยมันแข็งแรงดีฮะจัง หรือจะเอาไล่คือกัน
แล้วก็เอาอันนี้ยัด
อ๋อโอเคโอเค อันนี้แม่ไส้บ่ แม่ไส้หรือให้ลูก
คนละเส้น
อ๋อ เอาเส้น ไล่อย่างกันเหรอไอ้ เส้นหนึ่งในอย่าง
เอาห้าสิบ
ห้าสิบ
ลายกูก็สิเอาได้ยังก็เอา
ปลาบอลเอาหลายกระดูกหมูเด้อ
ข้อมือน่ะ
ถ้ามันมีก็ได้มอนเอ้ยเอาคือแห้งขนาดโคตร
แห้งกับแบบนี้นะกระดูกมือ
โอเค
แห้งข้อมือนะ
เอาครับ ลูกค้า วี ไอ พี นี่สาวแห้งก็สั่งนะครับ
งาม
ตู้บ่มีสักเทื่อเราเอามันเบิด
สองเส้น
แล้วก็เปลี่ยนเอาแต่
เออ
ลาย
ลายธรรมดาลาย
ลายลายโซธรรมดา
ลายโจทย์มาบนเลยจ้ะ
บอโซลายปอง
ป้อง ป้องป้องแต่บ่แม่นว่าโว้ลึกนะ
เจ้าบาท
ท่อนซ่าวะ
ทนแปดสิบ
ท่อนแปดสิบ พอดีบ่
เอาแม่ลูกเว็บขนม
เอออีขบใจดีแถวเอาอะไรอะ
เฮ้
วาดวะ
เฮ้
แม่โฮมของเจ้า อะให้กูชักบาทวะ
เจ้าบาท
เจ้าบาท
อีนี้จะจบได้ยังไง
อ่าปิ้งปลานะครับ
นี่อ้าว
คมทุกหวยวะ ฮะ ปลาจากบ้าน
ดาว
ปูพอดีบ่นี่
เก้า
สี่
ฮะสามเก้าไปเอามาใส่
เอามาแต่ยังพอมัน
<laughs> ยังพอมัน คาราบาวเอาจะขวด ขวดเดียวบอลเอาคาราบาวหนึ่งขวด
สวยได้ไหม สวย
สวย
เป็นตาจะหลอก
เป็นตาฉลองฮะ
อ้าวคนกระช่างบอก
เอา แกะอาหารขึ้นแล้ว
นะแต่ไรกก มันเป็นข้อ
สวย
สู้
อันนี้โซ่
อันนี้โซ่อันนี้โซ่
บ่บ่บ่สู้ได้เอาแบบลุ้นนั้นนึงค่ะลุ้นโป้งโป้งลุ้นโป้งแต่มันบอกมัน
แต่ไอ้หงมันนี่
เออห้าสิต่างมันใหญ่อยู่เลยโอเค
สองคนแล้ว
โอเค
ป้านี่โดนบ้าน
ตัวละร้อย คนถูกหวย
เพิ่มพัน
แปดสิบ
สองพัน
ได้พันสี่
โอเคนะครับ มีแต่สั่งของนะครับ เขาเขาของไม่อายแล้วว่าโป้งแบบไหนคิดออกอยู่บ่
หลายป้อง
ลายป้อง
ถ้าพอถึงใจไม่อายไปเปลี่ยนเอาเองได้
<laughs>
ป้าบอล อีตากขาไฟค่ะป้าค่อยบ่ได้จ่ายขาไฟมาเบิ้งเนาะไฟใหญ่ได้เสียเราเอา เบิ้งเนาะ
ไม่คือมัน
ขาบอกว่าเขา
นี่ นี่เห็นแล้วแหละ สงสัยของ
เอาเดือดแล้วยังบ่ได้จ่าย
ฮะ โอเคนึกว่าลืมแล้ว ถ้าลืมแล้วเขาปั๊บเลยเด้
เดี๋ยวค่อยเอาให้เดี๋ยว
แปดแปดร้อย
เออ ใช่แล้ว
ประกาศทุกวัน
โอเคนะครับขายของ
แหละ ไม่สนใจไม่สนใจว่าอะไรดูดิ
มันเป็นอะไร
มันจ่ายอะไรได้สักอย่างไหมเนี่ย อะไรก็ไม่ชัดสักอย่างจบ
หกสิบบาท
จ่ายแล้วแม่ นั่นมันมาอีกได้แล้วเขาตัดไฟก็ได้
มันยิ่งบ่ได้
วันที่ยี่สิบเก้าโน่นถึงจ่ายได้เขาบตัดหรอกของมึงแค่รวม
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้คอยคุณเด้อ
เฉยๆจ้า
เอาเชียร์ได้ได้น้องเงิน
เสียแล้ว
ไปจะไป
จ้าทีย่า
แต่อันใหม่นี่ยังไม่ได้จ่ายนะ
ตอนสิบห้า
อันไม่คือข่าวว่าบ่ได้จ่าย
โอเค
ตัวไม่บริจ่ายแต่มันเสียจ่ายตัวเก้า
เอออีตาคาไฟเขาเว้าฮะ
อ๋อ ไฟฟรีเก้าสิบหน่วย
เออ
อ่าคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ จากช่องบ่าวถินกกอกครับ สวัสดีครับผม